ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวรองเท้านะคะสำหรับไรเดอร์ Grab นะคะ ตัวนี้จะเป็นรองเท้าสำหรับหน้าฝนแบบนี้นะคะ ลุยฝน ลุยน้ำ ลุยโคลน นี่นะคะ ความยาวถึงต้นขาบนเลยนะคะ พลาสติกหนาอย่างดีนะคะ จะเป็นปุ่มล็อกปรับระดับแบบนี้ เกี่ยวกับเข็มขัดหรือว่าเกี่ยวกับขอบกางเกงก็ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ เหมาะสำหรับหน้าฝนแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใส่ใช้งานคู่กับเสื้อกันฝนค่ะ ตัวนี้นะคะไรเดอร์ Grab ของเรานะคะ เราจะเลือกเสื้อกันฝนที่มีความยาวนิดนึงนะคะ เพื่อให้คลุมกับกางไอ้รองเท้าของเรานะคะ ให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกหนักเลยนะคะ ตอนนี้ เนี่ยนะคะ อ่า เสื้อกันฝนของเรา เราต้องเลือกให้ที่ความยาวประมาณหัวเข่านะคะ เนี่ยนะคะ เพื่อเวลาเรานั่งรถนะคะ อ่า มันจะปิดกับรองเท้าของเราพอดีเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ อ่า เวลาเราขับขี่รถนะคะ มันจะไม่เปียกเลย ลุยโคลน ลุยฝน ลุยน้ำท่วมได้หมดเลยนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ สำหรับไรเดอร์ Grab อ่า ท่านใดสนใจนะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ